ประโยชน์ของเห็ดเผาะ ประเทศไทยมีเห็ดอยู่มากมายหลายสายพันธุ์ ที่ถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจของไทยเลยก็ว่าได้ค่ะ เพราะเห็ดบ้านเรามีให้เลือกหลากหลายชนิด อีกทั้งยังคุณภาพดี นำไปทำอาหารได้อร่อยหลากหลายเมนู วันนี้จักก็จะมาพูดถึงเรื่องประโยชน์ของเห็ดเผาะให้ฟังกันค่ะ ก่อนที่จะไปฟังฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้จ๋าด้วยนะคะ ลักษณะทั่วไปของเห็ดเผาะ เห็ดเผาะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเห็ดถอบ ที่เห็นเป็นลูกกลมๆแบบนี้ เมื่อดอกเห็ดแก่ขึ้น จะกลายเป็นรูปดาว มีก้อนกลมๆ ซึ่งมีสเปอร์อยู่ข้างใน แต่ที่นิยมนำมาทำอาหาร จะเป็นเห็ดเผาะที่ยังอ่อนอยู่ค่ะ เห็ดเผาะเป็นเห็ดที่ไม่มีลำต้น และไม่มีราก แต่จะขึ้นตามรากของต้นไม้อื่นๆค่ะ ที่สำคัญคือเห็ดเผาะเป็นเห็ดที่เกิดในฤดูฝน ชอบอากาศชื้น และเมื่อเก็บเห็ดไปแล้ว มันจะขึ้นใหม่ที่เดิมทุกๆปี ลักษณะทั่วไปของเห็ดเผาะคือบริเวณผิวจะมีสีขาวนวลออกครีมครีม มีเปลือกสองชั้น เห็ดเผาะขณะที่ยังอ่อนๆอยู่นั้นจะมีสีขาวและถูกห่อหุ้มด้วยสเปอร์ เมื่อดอกเห็ดเผาะเริ่มแก่เต็มที่จะมีเปลือกหนาขึ้น และมีสีน้ำตาลเข้มไปจนถึงดำ เห็ดเผาะจะพบมากในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยค่ะ ส่วนประโยชน์ของเห็ดเผาะจะมีอะไรกันบ้างนั้นไปฟังกันค่ะ ข้อที่หนึ่ง เห็ดเผาะมีสารที่มีฤทธิ์ต้านเชื้อแบคทีเรียและสารพิษ ข้อที่สอง เห็ดเผาะยังมีสรรพคุณช่วยยับยั้งเนื้อร้ายต้านเซลล์มะเร็ง ข้อที่สาม เห็ดเผาะเป็นยากระตุ้นการหลั่งเอนไซม์ ช่วยให้ร่างกายหลั่งอินซูลินได้อย่างมีประสิทธิภาพ ข้อที่สี่ เห็ดเผาะยังช่วยเป็นยารักษาโรคเบาหวาน ข้อที่ห้า เห็ดเผาะช่วยฟื้นฟูแผลเปื่อยจากโรคเบาหวาน ต่อมาข้อที่หก เห็ดเผาะยังช่วยบรรเทาอาการคันผิวหนังและคันตามนิ้วมือนิ้วเท้า ต่อมาข้อที่เจ็ดค่ะ เห็ดเผาะยังช่วยสมานแผลและแก้อาการแผลอักเสบได้ด้วยค่ะ ข้อที่แปด เห็ดเผาะช่วยห้ามเลือดทำให้เลือดหยุดไหลได้ง่าย ข้อที่เก้า เห็ดเผาะมีวิตามินซีและเกลือแร่ช่วยให้พลังงานและช่วยบำรุงผิวให้สดใส ต่อมาข้อที่สิบค่ะ เห็ดเผาะยังช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกาย ข้อที่สิบเอ็ด เห็ดเผาะช่วยรักษาแผลฟกช้ำและอาการช้ำในได้ ข้อที่สิบสอง เห็ดเผาะมีสารที่ช่วยบำรุงผิว ช่วยสมานแผล และทำให้ผิวเรียบเนียนค่ะ ข้อที่สิบสาม เห็ดเผาะช่วยให้เซลล์ผิวทำงานได้ดี ต่อมาข้อที่สิบสี่ เห็ดเผาะยังช่วยลดอาการบวม ช่วยลดอาการผิวหนังอักเสบได้ ข้อที่สิบห้า เห็ดเผาะมีสรรพคุณช่วยให้เลือดแข็งตัวได้เร็วขึ้นค่ะ ข้อที่สิบหก เห็ดเผาะยังช่วยฆ่าเชื้อโรค แก้โรคไข้หวัด แก้อาการร้อนในได้ด้วยค่ะ ข้อที่สิบเจ็ดค่ะ เห็ดเผาะยังช่วยป้องกันโรควัณโรคได้ ต่อมาข้อสุดท้ายค่ะ เห็ดเผาะยังเป็นยาอายุวัฒนะ ช่วยบำรุงเซลล์ต่างๆภายในร่างกายค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ประโยชน์ของเห็ดเผาะมีมากมายหลากหลายเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งเห็ดเผาะนะคะ จะนิยมนำมาทำเป็นอาหารคาว เพราะว่ามีความเคี้ยวกรุบกรอบและเคี้ยวเพลิน และความมันของเห็ดเผาะลูกกลมๆค่ะ ซึ่งจะเป็นอาหารพื้นบ้านยอดนิยมของคนไทย ทั้งต้มทั้งแกงและยำ จะเอาไปทำอาหารเมนูไหนก็อร่อย และได้ประโยชน์ ไม่ต้องกลัวว่าเมื่อนำเห็ดเผาะไปต้ม หรือผ่านความร้อนแล้วจะทำให้ลดคุณค่าทางสารอาหารลงนะคะ เพราะสารอาหารต่างๆในเห็ดเผาะจะอยู่ในเส้นใยที่บวมน้ำได้ดี ดังนั้นไม่ว่าจะนำไปต้มหรือนำไปทำอาหารประเภทอื่นๆ ก็จะยังได้รับประโยชน์จากเห็ดเผาะได้อย่างครบถ้วนค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ ควรรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ พักผ่อนให้เพียงพอ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จ๋าในช่อง Chanapa Channel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ